แม้จะจบแบบมือเปล่า แต่ฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลกลับเต็มไปด้วยเรื่องราว และมี story ในตัวของมันครับ เราโดนแอสตันวิลล่ายิงซะเละเทะ แต่ก็มีเกมถล่มพาเลซด้วยสกอร์ใกล้เคียงกัน เราเจอวิกฤตนักเตะบาดเจ็บเป็นประวัติการณ์นำไปสู่การเปลี่ยนกองหลังกว่า ยี่สิบ คู่ แต่ทุกคนที่เหลือยังกัดฟันสู้เท่าที่พวกเขาจะสู้ไหว เราเคยขึ้นสุดเป็นจ่าฝูง เคยมีลุ้นและฝันหวานถึงการป้องกันแชมป์ทว่าชั่วขณะหนึ่งเดอะค็อปกลับตื่นมาพบความจริงว่าลิเวอร์พูลหล่นวูบไปถึงกลางตาราง เข้าสู่ช่วงพิสูจน์หัวใจหงส์แพ้คาบ้านหกนัดติด ผู้จัดการทีมและโกลคีปเปอร์ของเราต้องเจอกับบททดสอบครั้งใหญ่ในชีวิต สถานการณ์ย่ำแย่ลงเรื่อยๆ ก่อนทีมจะหลุด top four กลางเดือนกุมภาพันธ์ หันไปมองเวทียุโรปที่พอจะเป็นความหวังอันริบหรี่ แต่จนแล้วจนรอดเดอะเรดก็มาไกลแค่รอบ quarter final วันเคลื่อนนาทีผ่านเข้าสู่โค้งสุดท้าย ณ ตอนนั้นลิเวอร์พูลรั้งอันดับ แปด พวกเราตามหลัง top four เจ็ดแต้ม แถมฟอร์มในสนามก็มีแต่จะทรงกับทรุด ด้วยความสัตย์จริงผมเองยังถอดใจและก้มหน้ารับชะตาแล้วครับ นี่ไม่ใช่ปีของเราเลย แต่ก็นั่นแหละลิเวอร์พูลทีมนี้ยังคงเป็นลิเวอร์พูลทีมเดิมเสมอ จากไฟแห่งความหวังค่อยๆ มอดดับ พวกเขาผลัดกันเติมเชื้อเพลิงทีละนิดทีละหน่อย จากเศษซากปรักหักพังเหล่าเครื่องจักรสีแดงเริ่มกลับมาขับเคลื่อนอย่างแข็งขัน แล้วก็เป็นอีกครั้งที่สโมสรแห่งนี้มอบบทเรียนสุดล้ำค่าให้ใครหลายคน ว่าอย่ายอมแพ้เด็ดขาดแม้โอกาสจะเหลือน้อยนิดก็ตาม สามสิบ คะแนนสุดท้ายเราเก็บได้ ยี่สิบหก แต้ม และนั้นมากพอจะส่งให้ลิเวอร์พูลกลับมาติด top four ในรอบ เก้าสิบสอง วัน ระหว่างทางเราได้เห็นผู้เล่นบางคนดีวันดีคืน แต่อีกไม่น้อยกลับฟอร์มหลุดจนน่าเป็นห่วง เราสัมผัสได้ถึงความทุ่มเทของเด็กๆ ที่ฝีเท้ายังไม่เท่าไหร่แต่หัวใจพวกเอ็งเกินร้อย ตื่นเต้นลุ้นระทึกไปกับสุดยอดโมเมนต์มากมาย ใครจะเชื่อว่าโกลคีปเปอร์ของเราจะขึ้นมาโขกประตูปลุกความหวัง ใครจะคาดคิดว่าต้องมานั่งลุ้นบอลทีเดียว สาม คู่ในเกมสุดท้าย ที่สำคัญหงส์พุ่งทะยานจบฤดูกาลถึงอันดับ สาม ทั้งที่จากตอนแรกเอาแค่ลุ้น top four ยังเหนื่อย ทั้งหมดนับเป็นบทสรุปที่เหนือความคาดหมาย และ happy ending ที่สุดแล้วครับ ตัดภาพไปยังหลังเกมกับพาเลซแม้ภารกิจจะลุล่วง ทว่าขณะเดียวกันนี่คือช่วงเวลาส่งท้ายตำนาน แน่นอนเราคงอดใจหายไม่ได้ แต่ทุกอย่างเป็นไปตามวิถีฟุตบอล โปรดจดจำว่าครั้งหนึ่งนายเคยเป็นเครื่องจักรสีแดงและจะยังคงเป็นตลอดไป สุดท้ายปีนี้พวกเราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะจริงๆครับ แม้จะไม่มีภาพบรรยากาศฉลองโทรฟี่เหมือน สองถึงสาม ปีหลัง แต่สู้กันมาได้ท่ามกลางอุปสรรคและข้อจำกัดมากมายขนาดนี้ คงไม่มีคำไหนคู่ควรไปกว่าภูมิใจในตัวพวกนายนะ ลาก่อนฤดูกาลสุดโลดโผน หยุดพักให้หายเหนื่อย แล้วเจอกันใหม่ซีซั่นหน้า